สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง imannaraya นะคะ วันนี้ป้าแอนจะทำผัดเผ็ดปลาดุกกะเพรากรอบค่ะ เรามาล้างทำความสะอาดปลาดุกกันก่อนนะคะ ปลาดุกเขาตัดมาให้เป็นแว่นๆเรียบร้อยค่ะ ล้างเสร็จแล้วเราก็ใช้ทิชชู่ซับน้ำแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งๆหน่อยนะคะ ช็อตไหนที่เห็นแค่มือป้าแอนแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้ อีกมือนึงนะคะ ถือกล้องค่ะท่านผู้ชม วิถียูทูบเบอร์จำเป็นค่ะ ใบกะเพราล้างแล้วก็เด็ดใบแล้วก็ผึ่งให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ สำหรับพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกไทยอ่อนนะคะ เราก็ล้างแล้วก็หั่นเอาไว้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะทอดปลาดุกให้เหลืองๆกรอบๆเลยนะคะ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงค่ะท่านผู้ชม ใช้ไฟกลางไปทางค่อนข้างอ่อนนะคะ เพื่อที่ปลาของเราจะได้ไม่ไหม้ค่ะ ปลาดุกที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ เราใช้กระดาษทิชชู่หนาๆหน่อยนะคะ ซับน้ำมันไว้แบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ต่อไปเรามาลงมือผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมเลยค่ะ ตามด้วยใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ พอพริกแกงเริ่มหอมดีแล้วนะคะ จากนั้นเราใส่นมสดค่ะ เป็นนมสดรสจืดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ พอพริกแกงเริ่มสุกแล้วก็เป็นสีสวยแบบนี้นะคะ เราปรุงรสเลยค่ะท่านผู้ชม ใส่น้ำตาล ใส่รสดีนะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็เคี่ยวนะคะ ทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ก็ให้ออกเค็มๆหวานๆค่ะ ปรุงซอสพริกแกงให้ได้รสชาติที่เราพอใจแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาดุกที่เราทอดไว้นะคะ ลงไปผัดให้เข้ากับน้ำซอสพริกแกงเลยนะคะ ผัดไปผัดมาให้น้ำซอสซึมเข้าไปในเนื้อปลาดุกเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ใบมะกรูด ใส่พริกชี้ฟ้า แล้วก็พริกไทยอ่อนลงไปเลยค่ะ ในส่วนของปลาดุกที่เราผัดกับพริกแกงนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ต่อไปในส่วนของใบกะเพรากรอบนะคะ ตั้งน้ำมันค่ะ ให้ร้อนแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ ช่วงนี้อย่าเผลอเดินไปทำอย่างอื่นนะคะท่านผู้ชม เผลอแป๊บเดียวเนี่ยไหม้ได้เลยนะคะ ใบกะเพราเนี่ย เพราะว่าเขาสุกง่ายมากค่ะ กรองเอาน้ำมันออกนะคะ ให้เหลือแต่ใบกะเพรากรอบๆเลยค่ะ เมื่อเราได้ใบกะเพรากรอบแล้วนะคะ จะเอาลงไปคลุกกับปลาดุกที่เราผัดไว้เลยก็ได้นะคะ หรือจะไว้โรยหน้าตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะ สำหรับป้าแอนเดี๋ยวจะเอาไว้โรยหน้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูผัดเผ็ดปลาดุกกะเพรากรอบค่ะ เมนูนี้นะคะท่านผู้ชม ตามร้านที่เขาขายข้าวราดแกงนะคะ จะต้องมีเมนูนี้แทบทุกร้านเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่จะทานคู่กันนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ก็คือ แทนแทนแทน ไข่ดาวกรอบๆค่ะท่านผู้ชม ไข่ดาวกรอบๆทานกับผัดเผ็ดปลาดุกกะเพรากรอบ เข้ากันเข้ากันค่ะป้าแอน confirm เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของป้าแอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ